International นะครับท่านรองประธานคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอาจารย์ พิเชียร
ผมพิเชียรและคุณบุรกิจนะครับ
และคุณบุรกิจค่ะ
ครับก็ เมื่อคืนนี้ราคาทองคำยังขยับสูงขึ้นฮะคุณพวรรณ์ไม่ทราบว่าดูแล้วนี่มีสาเหตุสำคัญมาจากอะไรครับ
ปัจจัยมีหลักๆสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือการคว่ำบาตรอิหร่านนะคะพอหลังจากมีการประกาศคว่ำบาตรอิหร่าน
ครับ
น้ำมันก็มีการขยับตัวขึ้น อันนี้ทองคำก็ทุกครั้งที่มีข่าวร้ายขึ้นมาทองคำก็จะ
อืม
ขยับตามข่าวที่เป็น hot topic เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานอันตัวน้ำมันที่มีการปรับตัวขึ้น ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้น ตัวที่สองคือการที่ กรีกประนอมหนี้แล้วก็มีโอกาสที่มองแล้วว่าน่าจะสำเร็จ ก็ทำให้ยูโรแข็งทั้งสองตัวเป็นตัว support ให้ ทองคำปรับตัวขึ้นค่ะ
อ๋อครับก็เรียกว่าเรื่องของอิหร่านนะฮะเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็ดันค่าเงินยูโรให้แข็งขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณพวรรณดูว่าทองคำที่วิ่งขึ้นมาอยู่ 1,673 74 เหรียญเนี่ย แนวโน้มจะขึ้นได้จริงแล้วหรือยังครับ
คือเรามองว่าตอนช่วงนี้ 1,680 เป็นต้านใหญ่นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไปแตะแล้วก็ถูก take profit ลงมาเนี่ย
อืม
ถ้าถามดิฉันก็คือว่าช่วงนี้ถ้าทุกครั้งที่ทองคำถึงจะปรับตัวผ่าน 1,680 หรือ 1,700 เนี่ยก็เป็นจุดที่จะต้องทำกำไร เพราะว่าโอกาสที่ทองคำจะไปต่อเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
สังเกตได้จาก SPDR Gold เนี่ยมีการเทขายลงมาเมื่อวานนี้ 5 ตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ก็คือ
โอ้โห โน้ตเอาไว้
high เมื่อไหร่ให้ใครเท ขายทำกำไรแล้วก็ย่อลงมาก็ซื้อค่ะ
เมื่อวานนี้ SPDR Gold นะฮะ Spider Gold เนี่ยเทขายมาตั้ง5ตันเชียวเหรอฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มานี่ถือว่าเทออกมาไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะฮะ
นิ่ง นิ่งมา 2-3 อาทิตย์ไม่มีการซื้อไม่มีการขาย แล้วก็เมื่อวานมีการทำเทขายออกมาประมาณ
โอ้โห
5 ตัน ก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นจุดที่สามารถทำกำไรได้นักลงทุน ถ้าพอมีกำไรในช่วงนี้ก็ทยอยขายทำกำไรมาก่อนนะคะ
นะครับก็เรียกว่าเป็นการเทขายทำกำไรที่แน่มากพอสมควรเพราะว่าเด้งขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
1,680 เหรียญสูงสุดในรอบ 6 วีคเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
1 เดือนครึ่งเนี่ยนะฮะแหม Spider Gold นี่กองทุนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ เราก็มองว่าถึงจะไปทองจะไปได้อีกเนี่ยไม่ว่าจะ
แล้ว
1,700 หรือ 1,733 ที่เป็นต้านใหญ่อีกอันนึงเนี่ย ก็เป็นจุดที่จะต้องทำเทขายทำกำไร เพราะโอกาสถ้าย่อจากจุดนี้ลงไปก็น่าจะย่อลึกอะค่ะ
โอ้อ๋อถ้าย่อจากจุดนี้ก็อาจจะย่อลึกได้นะฮะ
ใช่ค่ะ แต่แนวรับก็ยังคงอยู่ที่แถว 1,630 40 20 แถวนี้ค่ะ
คุณพวรรณคิดว่าสถานการณ์อิหร่านกับยุโรปเนี่ย
ค่ะ
จะบานปลายถึงขั้นมีการ ยิงกัน มีเรือปืนสู้กันในอ่าวเปอร์เซียหรือเปล่าครับ
คือต้องดูว่าเขาสามารถหาจุดที่อิหร่านทำไมอิหร่านถึงประกาศว่าจะปิดช่องแคบก็ต้องมีจุดประสงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาสามารถประนีประนอมกันได้ก็น่าจะจบอะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เพราะว่า ก็คงไม่อยากทำสงครามแต่ว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสประกาศส่งเรือรบเข้าไปที่อ่าวเปอร์เซียนะฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะ ก็ถ้าถึงจะมีการสู้รบกันยังไงก็เห็นอยู่แล้วว่าอิหร่านโอกาสที่จะชนะมันไม่ง่ายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าเป้าหมายที่เขาประกาศออกมาเขามีจุดประสงค์อะไรแฝงอยู่ด้านหลังนะคะแล้วถ้าเขาสามารถ
อืม
บรรลุถึงหลังจากมีการเจรจาสามารถบรรลุถึงจุดที่เจรจาได้ก็คงจะจบเพราะว่าเขาก็เห็นแล้วว่าหลายๆประเทศในซีกโลก Middle East ที่มีการประท้วงมีการ รบกันหรืออะไรก็แล้วแต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่มีประเทศไหนชนะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมองตัวเองว่าถ้าจะทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเป้าหมายคืออะไรแล้วบรรลุได้ถึงไหมแล้วก็ถ้าจะดื้อต่อไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องมองหลายอย่างนะคะ
นะครับก็เพราะนั้นประเด็นนี้ก็สำคัญแล้วเห็นว่ามีการประชุมรัฐมนตรีคลังของยูโรเนี่ยของ
ค่ะ
EU เพื่อช่วยเหลือกรีซไม่ทราบมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมครับ
ก็การประนอมหนี้ของจีนเหมือนกับว่าจะบรรลุกันจะใกล้จะบรรลุเป้าหมายแล้วมีจุดเดียวที่ยังไม่สามารถคุยกับเจ้าหนี้ได้คือเจ้าหนี้ต้องการดอกเบี้ยของพันธบัตรล็อกต่อไปอยู่ที่ 4% แต่ ตัวกรีกเองอยากได้ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเจ้าหนี้เนี่ยไม่เกิน 3.5% เพราะฉะนั้นก็คงเชื่อว่าแค่ 0.5% น่าจะบรรลุได้แต่ก็คงต้องใช้เวลาเจรจากันอีกหน่อยอะค่ะ
อืมนะครับ
เพราะฉะนั้นใจตรงนี้สำหรับยุโรปดิฉันมองว่าค่อนข้างดีจะสังเกตได้เลยว่ายูโรก็ค่อยๆแข็งขึ้นมาเรื่อยๆในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็เรียก ยูโรนี่กลับแข็งขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
โอ้พลิกล็อกนะฮะแม้ว่าจะถูกลดเรตติ้งจากS&P
ค่ะ
แต่ว่าราคาทองก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นนะฮะ
ค่ะก็มีใจการช่วยเหลือจากสถาบันใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น
ยูโรก็ขึ้น
IMF หรือ EFSF นะคะ
โอ้นะฮะก็เรียกว่า ตรงนี้ทำให้นักลงทุนอาจจะเรียกว่าพลิกล็อกนิดหน่อยเทศกาลตรุษจีนมีส่วนช่วยให้ทองคำวิ่งขึ้นมาบ้างไหมครับคุณพวรรณครับ
คือถ้าถามตรงๆว่าเทศกาลตรุษจีนมีส่วนช่วยไหมไม่น่าจะมีเพราะว่าตัวประเทศเองที่มีเทศกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเป็นจีนเป็นสิงคโปร์หรือเป็น ฮ่องกงเนี่ยทุกประเทศปิดหมด1อาทิตย์เพราะฉะนั้นการที่ทองคำปรับตัวขึ้นเนี่ยมีอยู่2ปัจจัยปัจจัยแรกคือด้วยความที่ตลาดมันบางมากเพราะฉะนั้นถ้ามีคนช้อนซื้อเนี่ยมันก็จะขยับตัวขึ้นเร็วประการที่2ก็คือมาจาก
อืม
สถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น ปัญหาของอิหร่านหรือเป็นเศรษฐกิจของทางซีกยุโรปซึ่งดูแล้วทรายค่อนข้างดีมีค่ะอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยหลักไม่น่าจะมาจากจีนค่ะ
อืม อ๋อนะฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าแล้วตอนนี้รู้สึกตลาดฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ สิงคโปร์ก็ยังปิดอยู่ใช่ไหมครับวันนี้
ปิด 1อาทิตย์ค่ะ
โอ้ปิดหนึ่งอาทิตย์เลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับครับโอ้โหเขาปิดยาวกว่าเราเยอะเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็บ้านเราก็ส่วนใหญ่ก็ปิด3วัน4วันส่วนใหญ่ก็จะเปิดตอน
อืม
Q4 เพียงแต่ว่าสถาบันการเงินหรือว่าแบงก์ต่างๆโบรกต่างๆก็ทำงานปกติเท่านั้นเองค่ะแต่ถ้าเป็นนักธุรกิจชาวจีนส่วนใหญ่เขาก็หยุดกัน4วันนะคะ
อืม อ๋อก็จะหยุดกัน4 วันนะฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้ว คุณพวรรณจะมีข้อแนะนำนักลงทุนถ้าเผื่อ ที่เขาซื้อไว้มีกำไรสัก300 บาท400 บาทต่อ1 บาททองคำนี่ น่าขายแล้วหรือยังครับ
คือถ้าถามดิฉันเนี่ยจุดที่น่าจะทำกำไรเนี่ยมีจุด 1,680 1,700 1,730 3จุดนี้เป็นจุดที่น่าจะทำกำไรถามดิฉันว่ามีแล้วควรขายไหมดิฉันมองว่าถ้ากำไรก็ขายไปก่อนเพราะว่าโอกาสที่จะย่อมีไม่ว่าจะย่อตื้นหรือย่อลึกถ้าขายได้กำไรแล้วกลับมาซื้อตอนย่อก็ยังทำกำไรได้อยู่ค่ะ
อืม อ๋อนะฮะก็แต่
ค่ะ
ไม่น่าจะวิ่งทีเดียวไป1,700หรือว่าทะลุ 1,700 ไปเลยนะฮะ
ไม่อะค่ะจะสังเกตว่าการขึ้นของทองคำจาก2อาทิตย์ที่ผ่านมาขึ้นวันละ10ถึง20เหรียญเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของทองคำมันไม่ได้แรงมากด้วยความที่
อืม
ตลาดมันค่อนข้างบางอะค่ะ
อืมนะครับใช่เพราะช่วงนี้วอลุ่มน้อยตลาดยังบางๆอยู่นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับก็เอาละครับก็ถือว่าโอเคนะฮะในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนอยากให้คุณพวรรณเนี่ยทาง YLG ได้ กรุณาอวยพรปีใหม่ให้กับ แฟนๆแล้วก็บรรดานักลงทุนทองคำหน่อยครับ
ค่ะก็ขออวยพรให้แฟนรายการทุกท่านไม่ว่าจะรวมทั้งอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจขอให้มีสุขภาพแข็งแรงปีนี้เฮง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 ซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกไช้และซิงที่เกียรติค่ะค่ะ
อ๋อเช่นกันนะครับก็ขอให้ทางคุณพวรรณแล้วก็
ค่ะ
YLG นะฮะแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ย ก็ซินเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกชัยนะฮะก็ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับนั่นก็คือคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะฮะ ท่านก็กรุณาแล้วก็ได้มอบทอง2สลึงนะฮะ50 สตังค์ให้กับรายการวิเคราะห์ข่าวร้อนของเราด้วยเพื่อนำมาจับฉลากแจกให้กับแฟนๆวิเคราะห์ข่าวร้อนที่ได้กรุณาส่งไปรษณียบัตรมาร่วมสนุกนะครับไปรษณียบัตรที่ท่านส่งมานะครับแล้วก็ทายราคาทองคำอันนี้เป็น SET Index ล่าสุดนะครับคุณบุรกิจบวกเท่าไหร่ครับ
ครับบวก 5.53 จุดครับมาอยู่ที่ 1,068.08 จุดครับในขณะที่เซ็ต